จังหวัดสุรินทร์จัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุกิจครุฑคง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์ นำทีมงานจัดพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานเป็นการบูรณาการรางวัลที่สำคัญ ห้า โครงการ ซึ่งแสดงถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติที่ดีมีมาตรฐาน และสอดคล้องตามหลักสากลได้แก่ รางวัลสถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปด แห่ง รางวัลสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับจังหวัดจำนวน สาม แห่ง รางวัลการประกาศแสดงตนเองมาตรฐานแรงงานไทย มรท แปดพันหนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ แห่ง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยตามโครงการปลูกฝังวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับยุวแรงงานก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานเพื่อขับเคลื่อนความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สิบเจ็ด แห่ง และใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการที่นำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดขึ้นณห้องประชุมช้างใหญ่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูล เป็นประธานในพิธีมอบรางวัล ซึ่งได้ชื่นชมแสดงความยินดี และร่วมถ่ายภาพกับผู้เข้ารับรางวัลทุกแห่งกสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน